มาดูรถถังต่อยกับเสกสรรคู่นี้เริ่มต้นขึ้นมาก็เป็นเสกสรรเป็นฝ่ายเดินเข้าหา ไม่บ่อยนะครับที่จะมีใครเดินเข้าหารถถังแล้วท้าต่อยแบบนี้มีเสกสรรนี่แหละเอามาดูกันครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปมัดใครจะคมกว่ากันมาครับเข้าประชิดแล้วเข้าประชิดแล้วแทงโอ้โหเสกสรรแทงแล้วรถถังว่าไงรถถังแทงคืน เสกสรรแทงรถถังแทง เสกสรรเตะขวารถถังโอ้รถถังพายุหมัดใส่แล้วครับใส่แล้วใส่แล้วไปแล้วโอ้ยเสกสรรใส่ใส่ครับรถถังตามซ้ำแล้วครับทีนี้ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าโอ้โหครับเอาตัวรอดไปได้ครับมาแลกกันต่อรถถัง รถถังรถโอ้โหเสกสรรก็โต้เจ็บๆครับโอ้โหเดินใส่อย่างเดียวเลยนะครับเสกสรรไม่กลัวจริงๆครับโอ้โหมีศอกด้วยครับโอ้โหซัดกันอย่างนี้ครับ ซัดกันอย่างนี้โอ้โห มันจริงๆครับโอ้โหโอ้ศอกครับมีศอกเส มีศอกเสริมด้วยครับโอ้โหครับงานนี้ใครหมดงานนี้ใครช็อตมีหวังได้นอนเปลแน่นอนครับโอ้โหครับสู้กันจริงๆโอ้เอาครับหลังจากที่สิ้นเสียงระฆังครับสองคนนี่ก็โหมารยาทงามซะเหลือเกินครับดูสิครับลงไปกราบลงไปกอดกันอุ้ยหอมแก้มกันชื่นใจพี่น้องรักกันครับดูสิครับยกมือยกไม้ยกมือชูให้แก่กันครับโอ้ดูรถถังสิครับนี่ครับมาโอ้โหมาแสดงน้ำใจกับพี่เลี้ยงฝั่งเสกสรรครับ